วันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2568 ณ วัดไตรมิตรวิทยารามวิหารกรุงเทพมหานคร นายสุภณ สยามบุญนัญ ผู้อำนวยการสำนักบริหารการทะเบียน และนายยุทธการขัตยภูล ผู้อำนวยการส่วนการทะเบียนทั่วไป นำทะเบียนชื่อสกุลเพื่อให้พระเกจิอธิษฐานจิตเพื่อไปให้บริการประชาชน ซึ่งสำนักบริหารการทะเบียน ได้รับมอบหมายให้เปิดบริการงานทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน ในงานกาชาดโดยให้บริการแก่ประชาชนที่มีความประสงค์ขอจดทะเบียนสมรสทำบัตรประจำตัวประชาชนคัดสำเนาทะเบียนสมรสคัดรับรองเอกสารทางทะเบียนฉบับภาษาอังกฤษ รับแจ้งบริจาคอวัยวะและงานอื่นๆที่เปิดให้บริการเพื่อให้ประชาชนได้รับบริการที่สะดวก รวดเร็วเสร็จสิ้นณจุดบริการเดียวพร้อมทั้งจัดสถานที่ให้บริการประชาชนได้อย่างสวยงาม อีกทั้งให้บริการจองชื่อสกุลซึ่งผ่านการอธิษฐานจิตจากพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยจำนวน 9 รูป 9 วัดเป็นประจำทุกปี